สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดนะ เวลาดาราคติกันดูนะ ทีนี้ก่อนจะไปทำนะ ในคลิปที่แล้วเนี่ย พี่ลืมไปนิดนึงนะ เดี๋ยวกลับไปรูปที่แล้วนิดนึง รูปนี้นะ ลืมบอกไปนะคะว่าค่า ไรแอสเซนชัน จะวัดจากทางทิศ จากจุดวสันตวิษุวัตนะ แล้วก็ไล่ไปทางทิศตะวันออกเนาะ ไล่ไปทางนี้นะ ไรแอสเซนชัน ไปทางตะวันออก แต่ถ้าเป็นมุมชั่วโมงนะคะ จะวัดจากเมริเดียนฟ้า วนสวนกลับมาทางทิศตะวันตก นี่วนกลับมาทางนี้ ทางทิศตะวันตก จึบ โอเค เสร็จแล้ว จะได้ละนะ เดี๋ยวไปดูโจทย์ข้อแรกกัน โจทย์ข้อแรกนะครับ ของเรื่องเวลาดาราคตินะ บอกว่าดาวฤกษ์ดวงหนึ่งมีค่า ไรแอสเซนชัน 8 ชั่วโมง declination 0 องศา ปรากฏอยู่เหนือขอบฟ้า ทิศตะวันตกเป็นมุม 30 องศา จงหาเวลาดาราคติ หาเวลาดาราคติใช่ไหม ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ ตั้งสมการเลยใส่สูตร เวลาดาราคติคือ ST เท่ากับ RA บวก HA ทีนี้จากโจทย์ RA เรารู้อย่างลูก รู้แล้ว โจทย์เขาให้มาแล้วว่ามีค่า ไรแอสเซนชัน 8 ชั่วโมง HA เนี่ย พี่เคยบอกในคลิปที่แล้วแล้วว่าเราสามารถหาได้ ทีนี้หาได้ยังไงนะ ถ้าใช้รูป ในคลิปที่แล้วเนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากไป เราสามารถวาดง่ายๆได้นะคะ วาดนะ โดยสมมุติว่าเราเนี่ย เป็นผู้สังเกตใช่ไหมลูก ยืนอยู่บนโลก อันนี้เป็นพื้นโลก เสร็จแล้วมีทรงกลมฟ้าครอบเราอยู่ ปึ๊บ เส้นเมริเดียนฟ้าจะผ่านลากผ่านจุดเหนือศีรษะเรา ก็คือจุดนี้ ลากไปข้างหน้าข้างหลัง ลากอย่างนี้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นพี่ไม่วาดรูป พี่เขียนจุดไว้ก็พอละ ทีนี้เขาบอกว่า ไอ้ดาวฤกษ์ดวงนี้นะ ปรากฏก็คือเรามองเห็น นะ มองเห็นว่ามันอยู่เหนือขอบฟ้าทางทิศตะวันตก สมมุติพี่ให้อันนี้เป็นทิศตะวันออก อันนี้ไปทางทิศตะวันตก ปรากฏอยู่เหนือขอบฟ้า อันนี้คือขอบฟ้า อันนี้คือเส้นขอบฟ้า 30 องศา ดาวอยู่ตรงนี้ ได้ข้อมูลแบบนี้ปุ๊บ เราจะสามารถหาค่า HA ได้ หามุมชั่วโมงได้นะ ซึ่งมุมชั่วโมงก็คือ นะ มุมระหว่าง เมริเดียนฟ้า ใช่ไหมคะ คือตรงจุดเหนือศีรษะเราเนี่ย ลากมาทางทิศตะวันตก จนถึงดาว มุมนี้ นี่คือมุม HA ทีนี้เนี่ย จากจุดเหนือศีรษะลงมาที่ขอบฟ้าเลยเนี่ย มันตั้งฉากกันใช่ไหมลูก คือ 90 องศา ดังนั้นมุมนี้ที่เราจะต้องการจะหา มันก็คือ 90 องศา ลบ 30 องศานั่นเอง มุมนี้นะเราจะได้เป็น 60 องศา ทีนี้มุมชั่วโมงก็ต้องคิดเป็นชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเราต้องเอา 60 องศาแปลงเป็นชั่วโมงนะ โดยที่ คลิปก่อนๆนี้ทำให้ดูแล้วคือ 15 องศาเท่ากับ 1 ชั่วโมงเนาะ ดังนั้น 60 องศา นะลูกจะเท่ากับ 4 ชั่วโมง ดังนั้นเราได้ละ ได้ค่า HA ออกมาเท่ากับ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น เวลาดาราคติหรือ Sidereal Time ของเราเท่ากับ 12 ชั่วโมง ตอบ ง่ายเนาะ โอเค ข้อนี้ผ่าน ข้อถัดไป ตัวอย่างที่ 6 นะคะ ในหนังสือบอกว่าขณะที่จุดวสันตวิษุวัตผ่านเมริเดียนส่วนบนของผู้สังเกตพอดี จุดนี้ ผ่านเมริเดียนส่วนบนของผู้สังเกตพอดี ดาวฤกษ์ A ซึ่งมีค่า ไรแอสเซนชัน 12 ชั่วโมง จะมีมุมเท่าใด อันนี้หามุมชั่วโมงนะ ทีนี้เรามาดูก่อน เมริเดียนคือศีรษะเราอยู่ตรงจุดวสันตวิษุวัตพอดี หมายความว่าไง หมายความว่ามุมชั่วโมงของจุดวสันต์ เท่ากับ 0 ดังนั้นเวลาดาราคติจากประโยคนี้ มันจะเท่ากับ อะไร เท่ากับชั่วโมงของจุดวสันต์พอดีนะคะ ดังนั้น เราใช้อันนี้ก่อน ST เท่ากับ บวก HA ทีนี้ ST อันนี้เราดูของจุดวสันต์นะ เขียนไว้ก่อน อย่างที่บอกนะคะ มันทับกันอยู่พอดีเลย ถ้าเรานึกไม่ออกนะ เดี๋ยวพี่ให้ดู รูป เราดูรูปนี้ คือจุดวสันต์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ บอกว่าเส้นเมริเดียนอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะ ปกติเนี่ยเวลาเราหาเวลาดาราคติ ก็คือมันคือมุม ใช่ไหมของจุดเส้นที่ผ่านจุดวสันต์กับมุมของเมริเดียนฟ้าที่ผ่านเหนือศีรษะเรา แต่ทีนี้มันกลายมาเป็นเส้นเดียวกันแสดงว่าทุกอย่างก็เท่ากับ0เวลาดาราคติก็เท่ากับ0ชั่วโมงนะ โอเคนะ ถูกไหม ไรแอสเซนชัน ของจุดวสันต์เป็น0อยู่แล้ว อันนี้ใช้จุดวสันต์เป็นจุดอ้างอิงถูกปะ ชั่วโมงก็เป็น0เพราะเส้นมันทับกันพอดี เพราะฉะนั้น แสดงว่าตอนนี้เวลาดาราคติของเราคือ0ชั่วโมง แต่ทีนี้เขาไม่ได้ถาม เขาอะถามว่าแล้วมันมีดาว A อยู่ ดาว A ค่า ไรแอสเซนชัน เท่านี้ มุมชั่วโมงของดาว A จะเป็นเท่าไหร่ เราก็ไปดูของดาว A ใช้สมการเดิม ST เท่ากับ A บวก HA ทีนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้เวลาดาราคติของเราคือ0 ไรแอสเซนชัน ของดาว A คือ 12 ชั่วโมง เป็นไงคะ ดังนั้น มุมชั่วโมงของดาว A จะเป็นลบ 12 ชั่วโมง ไอ้ยะ ค่าติดลบนะ ค่าติดลบหมายความว่าไงนะ ค่ามุมชั่วโมงติดลบ แสดงว่ามันต้องย้อนกลับไปนะ เราต้องเอา 24 บวกเข้าไป คือ 1 รอบอะ 24 ชั่วโมง แล้วมันย้อนไปใช่ไหม ก็ลบไป 2 แต่ว่าคิดง่ายๆคือเอา 24 บวกเข้า แต่มันก็คือลบพอดีใช่ไหม ลบอยู่ดี ก็จะเป็นบวก 12 ชั่วโมง ดังนั้นดาว A นะจะอยู่ที่ตำแหน่ง 12 ชั่วโมงนะ ถ้าวัดจากเส้นเมริเดียนของผู้สังเกตนะ ต่อนะคะนะ ได้ไหม โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย